เฮ้ยเพื่อนวันนี้เป็นวันอะไรเนี่ย ไม่รู้สิเพื่อน โอ้ จะเป็นวันดีนะ จากเสียใจจริงๆ เฮ้ย โอ้ ทำไมวะ ไอ้ขับ ใครเผาวะ เออ ข้าเอง ว้าว จะเผาจ้า เย้ เฮ้ย เผาพืชเนี่ยมันไม่ดีนะ มันจะทำให้โลกร้อนเลย เฮ้ย เฮ้ย ทำให้โลกร้อนไปซะ เอ้ย ยอม เอาผู้ช่วยกันไป เย้ โอ้ย เออ นี่เราประกันนี่ นี่แฮะ โอ้ย เฮ้ย ก็คน เออ เอ๊ะ เอ้ย โอ้ เสียดาย ชิว ไอ้บ้า ชิว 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 โย มัน เย็ด ชิว เคยกินเต็ม ไม่ยอม ดี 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 ปุ่ม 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 ดี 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 เฮีย อ้า ไม่กินตะปู กูหิวข้าว นอนอีกแล้ว โอ้ย จบ บริบูรณ์